ผมยืนอยู่หน้าประตูทางออกของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมวัดพระแก้ว และพระบรมมหาราชวังกันเป็นจำนวนมากทุกวัน เป็นกรุปทัวร์บ้าง และมาด้วยตนเองบ้าง โดยต่างเข้ามาชมความงดงามของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว และบริเวณลานพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ซึ่งเป็นพื้นที่พระบรมมหาราชวัง ขณะนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการเปิดใช้อุโมงค์ทางเดินลอด ใต้ถนนมหาราช และถนนหน้าพระลาน ทำให้การเดินทางมีความปลอดภัย และสะดวกกับนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ บริเวณ หน้าวัดพระแก้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ